องค์ใดพระสัมพุทธวิสุท
สาระธรรมเพื่อชีวิตพัฒนาจิตให้เกิดสันติสุข โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก ขอนำเสนอข้อคิดคติธรรมเรื่อง เมตตาและการให้อภัย ความผูกโกรธอาฆาตและพยาบาทเป็นเสมือนเครื่องพันธนาการที่มีโทษต่อใจมากที่สุด เพราะไม่เพียงมีความเหนียวแน่น ยากต่อการสลัดออกเพื่อให้ใจเป็นอิสระเท่านั้นแต่หากยังคงมีความคม บาดลึก และเผ็ดร้อนเป็นที่สุดอีกด้วย ผู้ที่เคยถูกคมแห่งความผูกโกรธ อาฆาตและพยาบาทคอยตรึงจิตไว้ ย่อมเข้าใจถึงทุกโทษจากบาดแผลทางใจได้เป็นอย่างดี นับเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดที่สุดเรื่องหนึ่งของชีวิต คือพิษของความผูกโกรธ อาฆาตและพยาบาทนี้ ไม่มีใครจองจำใครได้ และไม่มีใครสามารถปลดปล่อยตัวเองได้ นอกจากตัวเราเอง เมตตาและการให้อภัยนับเป็นกุญแจวิเศษที่สุดที่จะสามารถช่วยไขและปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ พร้อมที่จะโบยบินไปข้างหน้าอย่างไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งยั้งให้ติด เพราะเหตุที่คนเรามีเมตตาและการให้อภัยนี้เอง คำว่าไม่เป็นไร ขอโทษ จึงยังคงถูกนำมาใช้แทนคำพูดที่หนักหน่วงเช่นว่า ฉันจะไม่มีวันอภัยให้อย่างเด็ดขาด ภาพวาดแห่งชีวิตอันเกิดจากการให้อภัยด้วยไมตรีมีเมตตาต่อกัน ยังคงเป็นภาพที่งดงามยิ่งนัก เราอาจจะไม่จำเป็นและไม่สามารถใช้คำว่าไม่เป็นไรได้ในทุกเรื่อง แต่สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เมตตาและการให้อภัยนับเป็นกุญแจสำคัญและได้ช่วยให้นักเดินทางบนเส้นทางเดินแห่งชีวิตสามารถก้าวผ่านและข้ามพ้นอุปสรรคภายในใจนี้ได้มานับไม่ถ้วนการให้อภัยผู้อื่นนั้นเป็นการถอนพิษภายในใจตัวเองด้วย จึงเท่ากับการให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น มิตรภาพที่ยั่งยืนก็เกิดมีได้ด้วยเมตตาและให้อภัยกัน ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่จะอยู่กันชั่วนิรันดร์จนวันสุดท้ายของชีวิต ก็ได้อาศัยเมตตาและให้อภัยกันนี้ช่วยโอบอุ้ม การให้อภัยตัวเองยิ่งนับว่าเป็นการให้อภัยแก่บุคคลที่ตนรักมากที่สุด ทั้งการให้อภัยผู้อื่นและตัวเองแม้เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องอดทนสร้างให้เกิดมีภายในใจให้ได้ ไม่อาจรอให้ความชราคร่ำคร่าของชีวิตมาช่วยลบเลือน หรือมรณะคือความตายคอยเตือนโทษทุกข์ได้ ด้วยเหตุคือความไม่แน่นอนของชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ วันนี้พบกันสักวันต้องจาก พรากแล้วหากกลับมาพบกันอีกก็จะเป็นวันที่ดีมีสุขยิ่งนัก พร้อมยกมือไหว้ทักด้วยรักจากใจ ไฉนจึงผูกโกรธมีโทษต่อกัน เมื่อหันกลับมามองชีวิต ความสำนึกผิดเป็นของดี ใครสำนึกผิดง่าย แปลว่าทำเรื่องชั่วร้ายได้ยาก ต่างจากคนขาดสำนึกที่ทำให้โลกตกอยู่ในอันตรายโดยไม่เคยเสียใจ แม้เคยผิดเคยพลาดขาดความสมบูรณ์ของชีวิตอย่างที่ใจหวัง แต่การขังตัวเองไว้กับเรื่องเลวร้ายในอดีต นับเป็นการกีดกันตัวเองจากสิ่งที่ดีงามอย่างมาก หากข้ามพ้นได้ใจจะเป็นสุขยิ่ง
ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัตว์ สาธุ